โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะนิวประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือน หก สองพันสิบเจ็ด นะครับผม โอเค รอบนี้เราก็จะมาอยู่กับโซมะซีซั่นสามนั่นเองนะครับ หรือว่าอ่าซันโนโซมะนะครับผม ซึ่งก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม โอเค เรื่องภาคสามสรุปว่ามาจริงไหมก็มาจริงนะครับผม แต่ว่าเอ่อด้านการยืนยันเนี่ยมีแค่ทางของโชเนนจัมป์ซึ่งเป็นคนยืนยันเอง แต่โชเนนจัมป์มึงไม่ใช่บริษัทสร้างอนิเมะไม่ใช่เหรอ มึงเป็นบริษัทสร้างมังงะ เออ ไอจุดนี้ก็มีความเป็นไปได้พอสมควรนะว่าจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้นะครับผม โอเค แต่ว่าพี่ก็ไปนั่งยืนยันถามเหมือนกันหลายเหตุผลเลยนะครับผม โอเค หลายเหตุผลอันดับแรกก็ต้องขอลบคลิปเก่าก่อนนะครับผม อ่า ลบคลิปเก่าก่อนเพราะว่ามันมีจุดที่ เอ่อ ด่าเยอะพอสมควร <laughs> อยากจะลบ โอเค ก็เลยลบไป โอเค ก็ผ่านไปได้นะครับผม โอเค เริ่มโซมาสามนะครับผม อ่า ไปนั่งเช็คมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็เลยมาเป็นอนิเมะนิวข่าวในครั้งนี้นะครับผม โอเค ไปนั่งเช็คหลายเหตุผลเลยนะครับผม โอเค เหตุผลแรกโซมาสามทำไมถึงไปประกาศเล่ม สามสิบ ทั้งนั้นที่เล่ม สามสิบ ยังไม่ออกนะครับผม โอเค สรุปว่ามันเป็นข่าวรั่วออกมา อ่า รั่วออกมาเรื่องเล่ม สามสิบ นะครับผม โอเค ก็แปลว่าเล่ม สามสิบ น่าจะมีจริง เดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วกันว่าวันที่ ยี่สิบหก หรือคือวันพรุ่งนี้เนี่ย เล่ม สามสิบ ออกมาแล้วจะมีโซมาไหมนะครับผม โอเค ก็แปลว่าน่าจะมีนั่นแหละ โอเค ผ่านไปได้ ต่อไปกันเลยดีกว่านะผม ด้านของสตาฟทีมงานผู้สร้าง ทำไมเขาถึงไม่ใส่มา อ่า ทำไมเขาถึงไม่ใส่มาแล้วใส่ทีมงาน เอ่อ ใส่ทีมงานนักพากย์มาซะอย่างนั้น เออ ทีมงานพากย์ใส่ได้แต่ทำไมทีมงานสร้างไม่ใส่มา อ่า ในจุดนี้นะครับผม อ่า ไปนั่งถามเหมือนกัน เขาบอกว่ามันใช้ทีมงานเดียวกันกับที่ทำภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสอง ก็เลยแบบ ฮะ แค่นี้เหรอ เนี่ยเหรอเหตุผลมึง <laughs> เออ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวแล้วการ เอ่อ จะทำอนิเมะเนี่ย เออ มันต้องมีทีมงานสร้างทีมงานอะไรเป็นกำกับไว้ใช่ป่ะ ต่อให้เป็นการ์ตูนภาคต่อ เออ จะต่อกี่ภาคก็ช่าง มันต้องมีรายชื่อทีมงานมากำกับพร้อมกับภาคใหม่นั้นอยู่แล้ว แต่กลับเป็นว่าโซมาสามไม่ใส่มา อ่า ไม่ใส่มา แล้วแบบมึงอะไรของมึง เออ ก็ไปนั่งถามดู ทำไมใส่แต่ทีมงานภาคมา ก็บอก เอ้า ภาคใหม่ เออ เอาทีมงานภาคมาก็พอแล้วมั้ง เออ ทีมงานผู้สร้างไม่ต้องใส่มา เพื่อ คือสรุปแล้วนะ โซมาสามทีมงานสร้างเป็นทีมงานเดียวกันกับภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสอง อ่า บริษัท ไอ้ เจ ซี Staff นั่นแหละ อ่า ทีมงานเดียวกัน แต่กลับเป็นว่ามึงเสือกไม่ใส่มา มึงเสือกใส่เตียทีมงานภาคมา เพื่อ มึง คือส่วนตัว ส่วนตัวคือแบบ มึงใส่ทีมงานภาคได้ ทำไมมึงไม่ใส่ทีมงานมึงเอง <laughs> เออ อะไร วะ คือแบบเอาก็แบบอะไรนะก็ภาคหนึ่งกับภาคสองก็ไปทีมงานผมภาคสามผมไม่ใส่ก็ได้มั้งเหรอมึงไม่ใส่แล้วใครจะรู้กับมึง <laughs> มึงเห็นไททันไหมไททันก็ทีมงานเดิมเขาก็ยังใส่มากันดั้มออกมาหลายภาคเขาก็ใส่มา <laughs> อะไรอะไรเขาก็ใส่มามึงไม่ใส่มึงอินดี้อ่ะมึงคิดว่ามึงเป็นโชเนนจัมป์มึงคิดว่ามึงเป็น เจ ซี Staff มึงเลยไม่ใส่อ่ะ <laughs> เพื่ออะไรวะเออใช่ไหมแล้วเขาจะมีเออเครดิตคนสร้างไว้ทำไมตอนจบหนัง <laughs> มึงไอ้นี่บ้าเออ เจ ซี Staff ที่อะไรอยู่นะผมโอเคเนี่ยเหตุผลที่เขาไม่ใส่มา เพราะมันเป็นหนึ่งกับสองเออผมก็เลยไม่ใส่สามเพื่อ <laughs> อะไรของมึงโอเคต่อไปกันเลยกว่าทำไมถึงไม่อัพผ่านเว็บไซต์หลักของ อ่าโซมะนะครับผมทั้ง Twitter ทั้งเว็บไซต์ของโซมะเองทำไมถึงไม่อัพใส่โอเคในจุดนี้นะครับผมมาถามมาเหมือนกันถามมา บอกว่าเอ่อทางโชเนนจัมป์เขาจะจัดการเองว่าเงี้ยคือเขาเขาจัดการเองเขาไม่ได้มาปรึกษาทางทีมงานอะไรเลยเออเขาแบบว่าเฮ้ยอยากทำโซมะสามอะทำแม่งเลย สงสัยการ์ตูนจบเยอะ <laughs> สงสัยโชเนนจัมป์การ์ตูนจบเยอะใช่ไหมเออก็เห็นอยู่นาโตะก็จบไปอะไรอะไรก็จบไปบีทก็จบไปใช่ป่ะเออหลายเรื่องจบเยอะมากของโชเนนจัมป์ทูเลิฟรูก็จบไปใช่ป่ะเออก็เลยแบบกูไม่มีการ์ตูนดึงขึ้นว่ะดึงโซนาโซมาขึ้นแม่งเลยเออ <laughs> เออดึงโซมาขึ้นแม่งเลยแค่นั้นเองก็เลยว่าทางทีมงานเขาเลยแบบเอ้ยโชเนนจัมป์กูจัดการเองเออโซมาเลยแบบทางทางทีมงานของโซมาเลยไม่ได้เคลียร์ไม่ได้อะไรให้เลยกูไม่รู้เรื่อง <laughs> เออกูไม่รู้เรื่องเหมือนโดนลอยแพเออแล้วผมก็แบบอย่างนี้ก็ได้เหรอมึงเป็นถึงบริษัทสร้างการ์ตูนมึงทำอย่างนี้เหรอ <laughs> เออมึงทำอย่างนี้เหรอมึงควรจะอัพอะไรให้มันชัดเจนได้ไหมเออ <laughs> นะมึงไปอัพก็ไปอัพที่อื่นแล้วใครจะไปเชื่อมึงใช่ไหมก็อย่างนี้เนี่ยใช่ป่ะอย่างเอ่อ ดี เอ็กซ์ ดี ใช่ป่ะ ดี เอ็กซ์ ดี อัพอัพทางอื่นแล้วสรุปสุดท้ายก็กลายเป็นว่าไม่มีเออโซมาอัพทางอื่นมันก็มีความคิดเห็นว่ามันอาจไม่มีได้เหมือนกันเออใช่ป่ะ แล้วเออมันก็เลยเป็นประเด็นที่แบบเฮ้ยจะมีหรือไม่มีกันแน่ก็ไปนั่งเช็คเช็คดูก็สรุปว่ามันมีนะครับผมอ่ะสามมีสามมีแต่แค่รายละเอียดอะไรของมึงเนี่ยแบบมึง เนี่ยมึงมึงคิดยังไงของมึงกันแน่ไอ้พวกบริษัท <laughs> เออ เจ ซี Staff นี่แบบแค่ไม่เอาชื่อ staff ยังไม่เท่าไหร่โอเคแต่โชเนนจัมป์ที่มึงมึงดังนะมึงดังระดับประเทศเลยนะมึงดังระดับโลกยังได้เลยนะถ้าพูดถึงบริษัทสร้างสร้างอนิเมะอะไรพวกเนี้ยเออมังงะมึงดังเลยนะโชเนนจัมป์มึงเสือก แบบเออทำโซมาสามมาโอเคโอเคทำมาแต่กลับไม่เอาไปอัพลงในเว็บไซต์หลักของเจ้าตัวเพื่ออะไร <laughs> เออบอกจะจัดการเองสุดท้ายมึงก็ยังไม่อัพจนถึงวันเนี้ย <laughs> มึงอะไรของมึงเนี่ยเออแล้วผมก็ไปปล่อยไปแล้วกันโอเคนะครับผมก็ถือว่าเราก็ไปสารยายกันหมดแล้ว <laughs> นะครับเรื่องข่าวรายละเอียดอะไรก็ไม่ต้องนะเพราะว่ารายละเอียดของตัวหนังก็มาตามฉบับของมังงะเป๊ะๆเลยก็เลยว่าไม่มีอะไรมากส่วนด้านของวันฉายนะด้านของวันฉายยังไม่ได้กำหนดมาแน่นอนแต่บอกว่าในเดือนของตุลาคมเป็นต้นไปใช่ไหมอ่ะเดือนตุลาคมเป็นต้นไปก็ถ้าเกิดว่ามีด้านวันฉายอัพมาแน่นอนแล้วเดี๋ยวทำให้แล้วกันนะครับผมโอเคก็ถือว่ากูบนอะบนดา เจ ซี Staff นี่แหละแม่ง <laughs> โอเคกับโชเนนจัมป์สงสัยหนังเขาหมดอ่ะเออหนังหนังเขาจบไปหลายเรื่องแล้วไงเออจบไปหลายเรื่องก็เลยแบบไม่มีเรื่องไหนยกขึ้นมาเอากูจับโซมายกขึ้นมาแม่งเลยง่ายเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ถือว่าอนิเมะเมะ part นี้จบลงที่นี้เจอใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม